สวัสดีครับ พบกับช่อง HiJACK Story ของเรานะครับ วันนี้เราก็จะมีภารกิจที่จะไปวิ่งที่งาน เอส พี อาร์ ซี สองพันยี่สิบสอง สถานที่อยู่ณหาดแม่รำพึงจังหวัดระยองครับ บรรยากาศงานจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันดูเลยครับ ไปกันเลย โอเคครับ เมื่อเรามาถึงงานปุ๊บ เราก็ได้ทำการวอร์มวิ่งกับพ่อแล้วก็ทางพี่ชายของเราไป คนก็ค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็คนก็กำลังทยอยกันมาเรื่อยๆ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้มาวิ่งที่งาน เอส พี อาร์ ซี ครับ
เมื่อกี้ก็เกิดการเขินกล้องนิดๆหน่อยๆนะครับนะเดี๋ยวผมบรรยายให้ฟังแล้วกันตอนนี้
บรรยาย
ก็จะเตรียมความพร้อมเหมือนเดิม ตอนนี้เราก็ move มาที่หน้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยละอ่ะ สองไม้สองมือโบกกันไป อ่ะ ลุย วันนี้เราก็มากับรองเท้าคู่ใจของเรานะครับ เป็น Adios Pro สาม ของเรานี่เอง ฮะ แล้วก็จอกจอกกันไป ครับตอนนี้ก็ได้มาเตรียมความพร้อมที่หน้าจุดสตาร์ทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะจองที่ด้านหน้าเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูการปล่อยตัวของเราเลย โลแรกเราก็อัดขึ้นนำเป็นผู้นำที่หนึ่ง overall เลยครับ ตามรถซาเล้งที่อยู่ด้านหน้าในคลิปเลย อ่ะ เราจะหลุดอันดับไหม เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อเลยครับ
นำครับ นำอยู่ฮะ นำอยู่
ช่วงนี้เราก็ได้กลับตัวมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้อันดับเหมือนจะหลุดไปแล้ว ผมไม่ได้ถ่ายจังหวะที่โดนแซง เนื่องจากใช้ความเร็วที่ค่อนข้างสูง ฮะ แต่ตอนนี้น่าจะอยู่อันดับประมาณอันดับสามครับ ตอนนี้เราก็จะคงอันดับนี้ไปเรื่อยๆ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไป นี่เป็นภาพที่ได้จากพี่ๆทีมไทยรันนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นภาพที่ถูกที่หนึ่ง overall ของเราแซงไป ฮะ ไปไปดูกันต่อไป ตรงนี้เดี๋ยวเราเตรียมเข้าเส้นชัยแล้วครับ เราจะเป็นอันดับที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยอ่ะไป อ่าเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ได้ที่หนึ่งของรุ่นอายุครับผม แล้วก็ได้ที่สาม overall ในระยะทาง สิบ กิโลเมตร อ่าแต่ในนาฬิกาการมินนี่จับได้ประมาณ สิบ จุดกว่าๆนิดๆครับ ก็รู้สึกดีใจมาก เดี๋ยวเราไปดูพี่ชายของเรานะครับกำลังวิ่งเข้ามาด้วยเพจ สี่สามสอง ครับผมไป ไปไปไปวิ่งตามไป ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูพ่อวิ่งมาครับผม แจ๋วแจ๋วเลย อ่ะลุยครับ พอเข้าเส้นชัยปุ๊บเราก็มาถ่ายรูปรวมกันหน่อยฮะ สวยงามเลย
เย่เย่เย่
สาม overall ที่หนึ่งรุ่นอายุใช้เพจสามห้าหกครับ
New พี บี
อ่า New พี บี ด้วยเป็นสถิติใหม่ด้วย
<laughs>
ขอตัวไปลงทะเบียนรับรางวัลกันก่อนนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศ ผู้คนมากมาย สุดยอดเลยครับ รับรางวัลกันลงทะเบียนไป
มันเป็นคลิปนี่
ที่รอรับถ้วยรางวัลเราก็ไปหาอะไรมาลองท้องกันครับ ที่งานก็จะมีอาหารมากมายอาทิเช่นไข่เจียวเอ่ย ผักผลไม้ก็จะมีพวกแตงโมกล้วย และอีกมากมายเลยครับนะขอตัวกินก่อนแล้วกัน อ่ะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการรับรางวัลนะครับก็จะมีหลากหลายรุ่นอายุกันอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูที่รุ่นอายุผมเลยละกัน ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีครับ
เวลาได้สาม
ไปดูกันเลย
สามสิบเก้านาทีค่ะ เลขสวยมาก ยินดีด้วยนะคะ นะคะ
อ้าวอ้าว
ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วย นามสุขตระกูลค่ะทำเวลาไปอยู่ที่สี่สิบห้า
รอครับรอ
นาทีกับอีก สี่สิบเอ็ด วินาทีค่ะ ไปนะคะเราจะเป็นการประกาศนะคะสำหรับรางวัลเพศชายอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ต้องขอ
เจ็ดนาทีค่ะ
คุณสลายุทธค่ะ ยิ้มยืนค่ะทำเวลาไปอยู่ที่ สี่สิบห้า นาที สิบสี่ วินาทีค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า นาทีค่ะ
สำหรับลำดับถัดไปนะคะลำดับที่สองค่ะ ได้แก่หมาย สี่สิบ นาที ห้าสิบ วินาทีค่ะ
รางวัลชนะเลิศนะคะสำหรับในรุ่นเพศชายอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีค่ะ ได้แก่หมายเลข สามสิบหก ค่ะ คุณวัชรากร พงผาสุขค่ะทำเวลาไป สี่สิบจุดศูนย์หนึ่ง วินาทีนะคะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ
เรียกได้ว่ารางวัลที่หนึ่งกับรางวัลที่สองนะคะเฉียดฉิวกันที่วินาทีเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญนะคะ ทุกท่านถ่ายรูปร่วมกันหนึ่งช็อตค่ะบริเวณด้านหน้าเวที ขอบพระคุณนะคะนักวิ่งทุกท่านเลยค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญคุณชาวศรีนะคะอยู่กับเราอีกสักครู่หนึ่งค่ะทำการมอบรางวัลนะคะให้กับนะคะรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปีค่ะ
ซึ่งในรุ่นของอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปีนะคะ เพศหญิงค่ะ ผู้ชนะที่ได้รับรางวัลจะมีคนเดียวเลยนะคะสำหรับเพศหญิงได้แก่หมายเลข
นี่เป็นรูปในการรับรางวัลนะครับ อืม แล้วก็ยืนถ่ายรูปกัน ส่วนต่อมาจะเป็นเพจในการวิ่งที่เราจบในระยะทาง สิบ กิโลเมตร จะเป็นดังรูปเลย สุดยอด สุดยอด โอเคก็จบกันไปแล้วครับกับงานวิ่งวิ่ง เอส อาร์ เฮ้ย เอส พี อาร์ ซี สองพันยี่สิบสอง ครับ ที่หาดแม่รำพึงกับระยะทาง สิบ กิโลเมตร ผมก็จบไปในอันดับที่ สาม overall ที่หนึ่งของรุ่นอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ครับ ก็ทำเวลาไปได้ อ่า ถ้า gun time ก็ สี่สิบจุดศูนย์หนึ่ง chip time ก็ สี่สิบ วิ เอ้ย สี่สิบ นาทีครับ pace เฉลี่ยถ้าใน Garmin จะโชว์ สามห้าหก แต่ถ้าใน ใน ในสลิป สลิปผลนะฮะ ก็จะโชว์ที่ สามจุดสี่แปด ส่วนของพี่ชายผลประกอบการเป็นไงครับ
ผลประกอบการก็สิบโลเอ่อสิบจุดหนึ่งเก้าเนาะ นะฮะสี่สามสองนะครับ
อืม
ห้าสิบหกนาทีเออไม่ใช่สี่สิบหกนาทีสิบวิ เออประมาณนั้น
ก็เสียดายครับของพี่ชายรุ่น สามสิบถึงสามสิบเก้า ได้ที่หก อีกอันดับเดียว นิดเดียวจริงๆ
แต่ห่างที่ห้าก็นาทีครึ่งเหมือนกันก็ไม่ถือว่าไม่เสียดายเพราะก็เป็นเวลาที่พอใจ
อืม โอเค ครับก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้กัน เดี๋ยว คลิปหน้าจะไปวิ่งที่ไหนยังไง เดี๋ยวรอติดตามครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ